สวัสดีครับอยู่กับผมพ่อ
ลูกครับ
เล่นเกมครับอ้าวสาม
โอเคครับ
อ่ะสามนาทีรู้เรื่องนะครับอยู่กับเกม biomutant ครับผม
ครับผม
ดูคลิปเดียวเล่นได้จนจบเกมนะครับอ่ะ
โดยอย่างแรกนะครับ เป็นระบบ Fast Travel เราไม่สามารถทำได้ในการอยู่ระหว่างขี่สัตว์
อ่ะฮะ
อยู่บน dungeon หรือต่อสู้นะครับ
อ่าใช่ครับและการจะ fast travel นะครับมันจะเป็นป้ายนะครับให้เราไปยืนฉี่ที่ป้ายนั่นแหละเราก็จะสามารถ fast travel ได้นะครับให้ดูจุดสีเหลืองในแผนที่นะครับเนี่ยจุดสีเหลืองแบบนี้ก็จะสามารถ fast travel ได้เลยอ่านะครับแล้วก็ต่อมาสำหรับเรื่อง quest หลักนะครับ
สำหรับเรื่อง quest หลักจะเป็นดาวเหลืองนะครับ ส่วน quest รองจะเป็นดาวสีฟ้านะครับ
อ่านั่นก็ตามนี้เลยเห็นไหม quest quest ย่อยเป็นสีฟ้า quest หลักเป็นสีเหลืองให้เข้าไปที่ journal นะครับวารสารด้านบนอ่า
ครับผม
แล้วก็สำหรับอาวุธนะครับอาวุธก็มีให้เลือกใช้หลายอย่างมากมายเลยนะครับซึ่งก็แล้วแต่คนถนัดเลยนะครับว่าอยากจะได้อาวุธแบบไหนอ่าแล้วก็สำหรับชุดต่างๆนะครับสำหรับชุดก็จะเพิ่ม status ต่างๆอย่างเช่นเพิ่มค่า ค่าคิก็คือพลังเวทนั่นเองพลัง strength ก็คือการต่อสู้การฟันอ่าส่วน health ก็คือพลังชีวิตอยู่แล้วอ่าแล้วก็ชุดนั้นก็จะสามารถป้องกัน
กันไฟกันพิษ
อ่าฮะกันได้หลายแบบด้วยกันนะครับโดยการเวลาเราเข้ามาแล้วนะครับให้ดูมุมขวาล่างเห็นไหมครับนั่นน่ะอ่า
มันจะบอกว่าเรากันแล้ว
ใช่เมื่อเราเปลี่ยนแล้วมันจะสามารถกันได้แล้วก็ตรงนี้นะครับ outfit เราสามารถ save ได้นะครับ save ชุดไว้ได้เลย อ่า เราจะได้ไม่ต้องมานั่งแต่งตัวเสียเวลาครับบางพื้นที่มันเข้าไม่ได้นะครับมันเป็นไฟเราก็ต้องใส่ชุดกันไฟอะไรประมาณนี้นอกจากนั้นนอกจากเราจะแต่งชุดเองแล้วในเกมมันก็ยังมี quest ย่อยนะครับให้เราไปเก็บชุด เป็นชุดสูตรสำเร็จเลยสำหรับการไฟการน้ำแข็งอะไรก็ตามนั้นเลยนะครับแล้วก็สำหรับการ craft นะครับการ craft นี่ก็ให้เข้ามาที่ craft นะครับแล้วก็เลือกมาที่มือฝั่งนี้อ่ามันก็จะมีด้านบนนะครับครับดาบ ใหญ่จะเป็นรูปนี้อ่าดาบมือเดียวจะเป็นรูปนี้นะครับอ่าแล้วก็ปืนให้กดฝั่งขวานะครับเลือกเลนส์อ่ารู้สึกมันจะมีอยู่สามท่อนด้วยกันนะเป็นด้าม แล้วก็เป็นปลายดาบอะไรเงี้ยมันจะมีอยู่สามท่อนด้วยกันแล้วก็สามารถแบบใส่ความสามารถพิเศษเข้าไปได้มีธาตุเทศนู่นนี่นั่นหลายอย่างยังไงก็ลองเข้าไปคราฟดูนะครับอ่าแล้วก็ ทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้ครับอีกอันนึงก็คือมันเป็นการเพิ่มพลังอ่าโดยการเราต้องดูคำว่าออร่านี่นะครับเนี่ยเห็นไหมความดีสี่สิบห้าความเร็วสิบครับก็จะทำให้สามารถปลดล็อกไอ้เนี่ยพลังนี้ได้ พี เอส ไอ อะไรเนี่ยนะอ่าเนี่ยก็ต้องใช้ความดีและความเร็วนะครับบวกกับไอ้หมวกมายากลด้านล่างซ้ายเนี่ยมาปลดล็อก โอเคครับก็เล่นประมาณเนี้ยก็จะสามารถจบเกมได้แล้วนะครับอ้ออาวุธมีขายนะครับเข้าไปตามที่แคมป์ต่างๆเลยนะครับผมก็จะมีอาวุธขายโอเคทั้งหมดก็มีประมาณนี้นะครับ
ครับผม
อ่าขอให้มีความสุขกับการเล่นเกมนะครับ
ครับ
ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
อ่า ครับสวัสดีครับ